ทำการแสดงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมตั้มวัยรุ่นทำกินนะครับ วันนี้มาดู ทีมงานสูบสระครับ1 ปีนี้ก็เล่น สูบสระสองรอบเลยครับ สูบไปรอบหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าปลามันยังเหลือครับ ช่วงนี้ก็ กับข้าวกับปลาก็หายากครับ ฝนไม่ตกครับ ก็เลย พากันมาสูบสระครับ นี่ครับทีมงาน เสียลักโดนเกษตรครับ อ้าว เจ๊งครับเจ๊ง สงสัยจะไม่แห้งครับวันนี้ สูบรอบสองนี่ไม่รู้จะ เหลือปลาไว้ให้เผาให้ต้มบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนี่ เชือกขาดครับเดี๋ยวไป ช่วยมัดก่อนครับ สักครู่ครับ ดูจากสายตาเนี่ยก็น่าจะพอมีอยู่บ้างครับนี่ มันจะมีปลาดุกเหลืออยู่บ้างครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกที่ช่วงน้ำแห้งแล้วกันนะครับ แห้งแล้วครับท่านผู้ชม ปลาดุกล้วนๆครับ ไม่เยอะครับนับตัวได้เลยครับ ดูครับ สูบรอบสองครับ โห มีครับมีปลาใหญ่อยู่ครับ ยังไม่ลงนะครับตอนนี้ รอทีมงานอยู่ครับ ทีมงานกำลังเติมพลังอยู่ครับทีมงาน พอได้อยู่ครับ นี่ครับ ไม่ถึงชั่วโมงครับแห้งแล้วครับ ครับทีมงานครับ ทีมงานมาแล้วครับ2 คนครับ
จังหวะเลยเนาะ
เราก็ลงมาแล้วดูว่ามันเป็นหอยอะไรเนาะ
มาแล้วครับ พนักงาน นี่จับปลาซิวนะครับ
โอ้
บ่มีหยังให้ครับ
เตะเจ็บลิขสิทธิ์
เอา
ที่แหลมๆนะ
ของหน่อยๆขึ้นมาก่อนครับของใหญ่ข่อยเอาไว้ที่หลัง
ทีมงานมาครบแล้วครับ คนขายขนมก็มาครับช่างทำ
ได้ปะ
ประตูก็มาครับนักปราชญ์หมู่บ้านก็มาครับ
ดูแต่เสื้อก็รู้ดูแต่เสื้อก็รู้
เฒ่าแก่ก็มาครับ
โอ้
แน่
โอ้พี่เสียไหม
กระเป๋า
พี่หันหลังมาเบิ่งดู
ตุงกระเป๋าตุง
โอ้เสียขึ้นเท่เหรอวะ เสียคนจับหนึ่งเท่นะครับ
แม่นบ่นี่
ทำมาหาก้อยไม่ใช่ทำมาหากินหรอกนะ
อย่าถีบลงกี่ตมเด้อ
โอ
เห็นแต่หลังเสือนะอย่าถีบลงกี่ตมเด้อพี่น้อง
้
นี่มันตะเลียวแต่เลย
เดี๋ยว
คนอีสานตัวนี้ เอ้อ
นาติ หอยเชอรี่
ได้บ่ทีม
ได้ครับหลายอยู่ ได้หลายอยู่
มาก่อยเอามาก่อย
พอได้ก่อยอยู่ครับ
พอได้ก่อยอยู่เนาะ
แน่
โอ้มันอยู่เอาบ่บัง
ฮะ
แล้วเลย
โอ้
เอาทีละหน่อยทีละหน่อย
ทีละช็อต
ถ้าไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวพี่
หมดแล้วครับ ทีมงานเยอะครับ
เรื่องไม่ได้
แป๊บเดียวครับหมดครับ
ได้ ได้ล้างเอามาล้างก่อนไหม
คนมาเยอะครับไม่กล้าให้ลงเยอะครับกลัวเต็มสระครับ นี่ครับ
โอ้ย
คนจับก็มีคนยืนดูก็มีครับ พ่อครัวก็มีครับพ่อครัวอยู่นู่นครับ กำลัง ล้างปลาอยู่ครับ หมดแล้วครับ
บ้านแต่โมตะบู
เดี๋ยวไปดูปลาครับว่าได้เยอะเท่าไหร่ครับ
ให้จะเลี้ยง
เสร็จแล้วครับ
กินน้ำเย็นไป3 แก้ว
ได้เยอะอยู่ครับ ได้เยอะกว่ารอบแรกอยู่ครับ ได้อยู่ประมาณ30 โลครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนๆกด ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยกันนะฮะ